ปลาทองท่องนิยาย บทที่ หกสิบเอ็ด มีเปลวไฟสงครามอยู่ในระยะไกลแต่ยังคงมีความเงียบอยู่ในกระโจมทหารภูเขา กงซุนหยินเดินอย่างรวดเร็วไปที่กระโจม ไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นในคำพูดของเขาได้ ที่เจ้าสั่งให้ทหารที่ตีนเขาขุดเปลือกไม้และขุดหญ้า เพื่อลวงว่าบนภูเขามีกำลังขาดแคลนอาหาร พวกกบฏตกหลุมพรางจริงๆ พวกเขาจงใจย่างหมูย่างแกะ เพื่อทำลายขวัญกำลังใจของทหารเรา อาการบาดเจ็บบนร่างกายของเซี่ยเจิงไม่ใช่แผลเล็กน้อย และใบหน้าของเขายังคงซีดเล็กน้อย เขาสวมเสื้อคลุมหลวมๆนั่งอยู่ข้างเตียง ผ้าสีขาวพันรอบไหล่ของเขามองเห็นได้อย่างชัดเจน เขาถือแผนที่บนภูเขาเอาไว้ ระหว่างปลายนิ้วของเขา คิ้วของเขาดูเกลียดคันเล็กน้อย แต่เขาก็เงยหน้าขึ้นถามว่า จดหมายถูกส่งไปยังฐานทัพที่ตีนเขาแล้วหรือยัง กงซุนหยินกล่าวว่า ค่ายไหตงชิงส่งมันไปเมื่อวานนี้ เซียเจิงโยนแผนที่ในมือของเขาทิ้งไปและพูดว่า ส่งสัญญาณเพื่อสกัดกั้นของกำลังกบฏ เผื่อว่ากำลังเสริมที่ตีนเขาเราจะได้สามารถเผาเสบียงอาหารได้ ดูเหมือนเขาจะอยากลุกขึ้น แต่ทันทีที่เขาขยับ บาดแผลบนหน้าอกก็เจ็บปวดอย่างรุนแรง คิ้วที่สวยงามของเซี่ยเจิงเต็มไปด้วยน้ำค้างแข็งเขาถามว่า ช่วงนี้สุยหยวนชิงเป็นอย่างไรบ้าง กงซุนหยินกล่าวว่า เขาโดนลมโดนฝนตลอดเวลา และกินแต่โจ๊กทุกวัน ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นไข้เมื่อวานนี้ ข้าไม่คิดว่าเขาจะตาย ก็เลยไม่ได้ให้แพทย์ทหารมาดูอาการเขา ลมหนาวพัดม่านกระโจม แสงตะวันฉายส่องลงมาที่ใบหน้าของเซี่ยเจิง เขาก็ตกมุมปากของเขาอย่างเย็นชา พาสุยหยวนชิงไปแนวหน้าของสนามรบ พวกกบฏย่างเนื้อ เราก็สามารถย่างเนื้อได้เช่นกัน กงซุนหยินเข้าใจความหมายของคำพูดเขา จึงส่ายศีรษะและหัวเราะ ไฟนี้หากกำลังไหม้อยู่บนหน้าของซุยหยวนชิง ข้าเกรงว่ามันคงไหม้ไปถึงหัวใจของช้างซินอ๋องด้วย เมื่อมีเขาเป็นเหยื่อล่อ ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าพวกกบฏจะไม่งับเหยื่อ นี่เป็นแผนการที่ล่อเสือออกจากภูเขา ทำให้กลุ่มกบฏเข้าใจผิด คิดว่าพวกเขาขาดแคลนอาหารและใช้ซุยหยวนชิง ให้พวกเขายอมจำนน จากนั้นพวกเขาก็ผลักซุยหยวนชิงออกไปด้วยการยึดกองกำลังกบฏส่วนใหญ่เอาไว้ กองกำลังเสริมจากเกียรโจลจี้โจซึ่งอยู่ที่ตีนเขา จะสามารถสนับสนุนพวกเขา และใช้โอกาสนี้โจมตีและเผาเสบียงของกลุ่มกบฏ เมื่อกลุ่มกบฏไม่มีเสบียง ไม่ว่ากลุ่มกบฏจะเหลือทหารและม้าเท่าใด เมื่อผ่านไปสักสองวัน ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายรุกเป็นฝ่ายตั้งรับ กงซุนหยินออกจากกระโจม กำลังพาซุยหยวนชิงออกไปที่แนวหน้า ทันใดนั้น ทหารคนหนึ่งก็รีบกลับมาพูดด้วยใบหน้าเศร้าหมอง ท่านกงซุนเกิดเรื่องแล้ว แม่นางฝันไปที่ภูเขาด้านหลัง เพื่อแอบโจมตีค่ายศัตรู การแสดงออกของกงซุนหยินเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เขารีบมองกลับไปที่ทิศทางของกระโจม เพื่อให้แน่ใจว่ามันอยู่ไกลพอที่เซี่ยเจิงจะไม่ได้ยิน จากนั้นจึงตอบว่า นางไม่ได้ไปล่าสัตว์หรือ ทำไมนางไปยังค่ายศัตรู ทหารกล่าวว่า ระหว่างทางกลับจากการล่าสัตว์ เราได้ยินเสียงสัญญาณอย่างเร่งด่วนที่ตีนเขา และเมื่อแม่นางฝันได้ยินว่าทหารบนภูเขาด้านหลัง มีจำนวนน้อย นางจึงรอบไปโจมตี กงซุนหยินเดินไปเดินมาอยู่สองก้าวและตอบอย่างรวดเร็ว ท่านโหได้รับบาดเจ็บสาหัสและยังไม่หายดี อย่าให้ท่านโหรู้เรื่องนี้ เจ้ารีบนำทหารห้าร้อยนายตามนางไปให้เร็ว ต้องดูแลความปลอดภัยของนาง พวกทหารไม่กล้ารอช้า หลังจากรับคำสั่งจึงออกไปสั่งการกองกำลังทหาร กงซุนหยินพึมพำด้วยอาการปวดศีรษะ ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ ต้องไม่มีอะไรผิดพลาดเด็ดขาด ภูเขาด้านหลัง ฝานฉางอีและทหารองครักษ์อีกแปดนายที่เหลืออยู่ หมอบอยู่บนเนินดินที่ซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้ โดยสวมหมวกที่ทำจากกิ่งไม้และหวายแบบเรียบๆ นางจ้องไปที่เส้นทางแคบๆ ที่ทอดยาวไปถึงตีนเขาอยู่ครู่หนึ่ง อดไม่ได้ที่จะถามด้วยความสงสัย ที่นี่ไม่มีทหารของเราเฝ้าเลยหรือ ทหารองครักษ์ตอบว่า พวกเขาทั้งหมดซ่อนตัวอยู่ในภูเขา ฝานฉางอี้พูดว่าอ๋อ และสงสัยว่านางต้องขออนุญาตจากทหารที่เฝ้าทางผ่านภูเขา เพื่อไปที่ค่ายของศัตรูหรือไม่ นางเห็นกองทหารฝ่ายกำลังของตนเองกำลังลาดตระเวนจากถนนบนภูเขาที่คดเคี้ยว มีคราบเลือดสดบนเครื่องแบบของพวกเขา พวกเขามองไปรอบๆคันธนูในมือของพวกเขา ยังคงจับลูกธนูอยู่ ซึ่งดูแปลกๆเล็กน้อย ฝานฉางอี้จ้องมองทางบนภูเขาเป็นเวลานาน โดยไม่ทราบชัดเจนว่าพวกเขามาจากไหน นางถามองครักษ์ที่อยู่ข้างๆด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา นี่คือการผลัดเปลี่ยนเวรยามหรือเปล่า ทหารองครักษ์ดูเหมือนจะพบสิ่งแปลกๆ เขาเอามือปิดริมฝีปาก เป่าสัญญาณมือเป็นเสียงนกร้องออกมา ทันใดนั้นก็มีลูกศรพุ่งมาใส่พวกเขาตรงพุ่มไม้ สีหน้าขององครักษ์เปลี่ยนไปมาก และเขาต้องการดึงฝานฉางอี้เพื่อหาที่กำบัง แต่ฝานฉางอี้เคลื่อนไหวเร็วมาก นางกลิ้งตัวไปที่จุดหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ นอกจากนี้ยังมีทหารที่ตื่นตระหนก พยายามลุกขึ้นวิ่งและถูกยิงกลายเป็นเป้า แต่ฝานฉางอี้มองไปที่ทหารที่เคยล่าสัตว์ร่วมกับนางไม่นานมานี้ ชั่วพริบตาก็ล้มลงกับพื้น โดยมีเลือดไหลออกจากร่างกาย ดวงตาของเขาไม่ปิดสนิทจนกระทั่งเสียชีวิต นางอดไม่ได้ที่จะเม้มริมฝีปากของนาง นางรู้สึกอึดอัดใจมาก ไม่ว่านางจะไม่ฉลาดเพียงใด นางก็ยังมองออกเห็นว่าคนในกลุ่มนี้มีอะไรผิดปกติ เครื่องแบบเปื้อนเลือดส่วนใหญ่ที่พวกเขาสวมใส่ ถูกถอดออกจากกองทัพเหยียนโจว หลังจากเคลื่อนลูกศร กลุ่มคนก็มาที่นี่พร้อมดาบในมือ ราวกับพวกเขาต้องการให้แน่ใจว่าพวกนางตายทั้งหมด ทหารองครักษ์ที่ซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ตรงข้ามกับฝานฉางอี้ โบกมือให้ฝานฉางอี้หาโอกาสหลบหนี เมื่อกลุ่มกบฏที่ปลอมตัวเป็นกองทัพเหยียนโจวอยู่ห่างจากพวกเขาเพียงไม่กี่ก้าว ทหารองครักษ์ก็ตะโกนเสียงดัง และออกไปสังหารพวกเขา มือของทหารที่รอดชีวิตที่ถือดาบอยู่ในมือยังคงสั่นเทาเล็กน้อย และเขาก็ตะโกนเสียงดัง และก็ยกดาบออกไป เมื่อฝานฉางอี้เห็นว่าเขาดูเป็นเด็กที่เพิ่งโต นางก็รีบคว้าคอเสื้อเขาเอาไว้ เด็กหนุ่มเตะขาของเขาและพยายามพูดว่า เจ้าเป็นผู้หญิงหนีเอาชีวิตรอดเถิด กองทัพเหยียนโจแม้จะพลีชีพ แต่ก็ยังเป็นกองหนุน ฝานฉางอี้เหลือบมองเขาและพูดว่า กลับไปรายงานข่าว นางมองไปยังทิศทางที่ถูกต้อง และขว้างเขาไปอย่างแรง และเด็กหนุ่มก็ถูกนางเหวี่ยงไปไกลแสนไกล กลุ่มกบฏหลายคนค้นพบ การมีอยู่ของนางก็เดินไปหานางพร้อมกับดาบในมือ เมื่อเห็นสิ่งนี้ฝานฉางอี้ก็ดึงมีดเจาะเลือด และมีดสับกระดูกของนางออกมา นางฟันมีดอย่างแรงทำให้เกิดเสียงเสียดสีจากโลหะอย่างรุนแรง นางไม่ได้หลบ แต่ถือมีดเอาไว้ในมือสองข้าง พุ่งไปหากลุ่มกบฏ ทหารองครักษ์มีวรยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม และบังคับกลุ่มกบฏที่อยู่รอบตัวเขาถอยกลับ เขากำลังกังวลเกี่ยวกับฝานฉางอี้และเห็นว่าฝานฉางอี้ได้ฟันกบฏหนึ่งในนั้นล้มลงด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แม้ว่านางจะหลีกเลี่ยงจุดสำคัญ แต่พวกกบฏที่ถูกนางโจมตีก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีกเป็นเวลานาน นางอยู่ตัวคนเดียวโดยถือมีดเขียงสองเล่มอยู่ในมือ หมุนไปรอบๆฝูงชนราวกับพายุหมุนเล็กน้อย เดิมทีกลุ่มกบฏกำลังไล่ตามพวกเขา แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าฝานฉางอี้ไล่ล่ากลุ่มกบฏ ทหารองครักษ์จ้องมองนางด้วยความสับสน และอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจอยู่ในใจ สตรีที่ท่านโหพึงพอใจนั้น ย่อมไม่ใช่สตรีธรรมดาจริงๆ ชายหนุ่มที่ถูกฝานฉางอี้โยนออกจากฝูงชนก็ตกตะลึงเช่นกัน หลังจากฟื้นคืนสติเขาก็รีบลุกขึ้น รีบกลับไปรายงานข่าว กลุ่มกบฏได้เตรียมการสองด้าน สร้างความยุ่งยากครั้งใหญ่ที่ด้านหน้า และดำเนินการโจมตีอย่างลับๆที่ด้านหลังภูเขา ไม่ไกลก็พบกับทหารอีกคนหนึ่งที่กลับมารายงานข่าว เมื่อชายหนุ่มเห็นเขานำคนมา เขาก็แทบร้องไห้ด้วยความดีใจ เร็วเข้าเร็วเข้า พวกกบฏสร้างทำเป็นคนของเรา และกำลังขึ้นภูเขา ทหารนึกถึงคำสั่งของกงซุนหยิน รีบไปนำทหารม้าจำนวนหนึ่งร้อยคนไปช่วย โดยกองกำลังเสริมกลุ่มกบฏที่สร้างทำเป็นกองทหารเหยียนโจ ก็ถูกปราบปรามอย่างรวดเร็ว หลังจากที่หน่วยสอดแนมไปที่ฐานมั่นคงแล้ว ในภูเขาด้านหลังเพื่อตรวจสอบ เขากลับมาส่ายศีรษะอย่างหนักใจและพูดว่า คนของเราถูกยิงตายด้วยลูกศรหมดแล้ว ทหารที่ต่อสู้เคียงข้างฝานฉางอี้โกรธมาก จนต่อยผู้นำกบฏที่ถูกมัดเอาไว้สองครั้ง หัวหน้าทหารถูกทุบตีจนอาเจียนเป็นเลือดเต็มปาก แล้วก็หัวเราะเสียงดัง พวกเราพี่น้องขึ้นมาบนภูเขา สังหารคนไปมากมาย คุ้มค่าแล้ว ทหารต่อยเขาอย่างแรงที่จมูกอีกครั้ง หลังจากการสอบสวนไม่นานพวกเขา ก็ได้รู้ว่าพวกกบฏขึ้นไปบนภูเขาได้อย่างไร คนกลุ่มนี้สวมเครื่องทหารเหยียนโจที่ถอดมาจากทหารที่เสียชีวิตในสนามรบ สร้างทำเป็นกองทหารสนับสนุนที่เดินลาดตระเวนไปตามภูเขา และพวกเขาก็หลอกลวงทหารเฝ้ายามบนภูเขา เพื่อผ่อนคลายความระมัดระวัง และเมื่อพวกเขาเข้ามาใกล้ พวกเขาก็ยิงธนูโจมตี จุดประสงค์ของพวกเขาในการขึ้นมาบนภูเขาครั้งนี้ก็คือ การใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายที่อยู่ข้างหน้า เพื่อช่วยเหลือซุยหยวนชิง ทหารทั้งสองเสนอให้นำกลุ่มกบฏนี้กลับมาที่ค่ายทหาร ส่งมอบไปให้พี่ปรึกษาทางการทหาร และท่านโหเพื่อตัดสินใจ ฝ่านฉางอี้เหลือบมองไปยังจุดที่ควันลอยมาจากภูเขาอีกครั้งและพูดว่า พวกเขาทั้งหมดขึ้นมาบนภูเขาหมดแล้ว ไม่น่าจะมีใครอยู่ที่ตีนเขาใช่หรือไม่ ทหารที่ไปนำกองกำลังเสริมมากลัวว่าฝานฉางอี้ยังไม่ยอมแพ้จึงกล่าวว่า แม่นางฝานมีกองกำลังกบฏจำนวนมากกำลังจัดวางกำลังทหารที่ตีนเขามีความซับซ้อน ดังนั้นจึงไม่เหมาะสม เจ้ารอสักครู่ทันใดนั้นฝานฉางอี้ก็ขัดจังหวะเขา เดินออกไปเลยจับทหารที่มัดเอาไว้ นางโยนทหารคนนั้นพิงหลังต้นไม้ ชี้ไปที่ตีนเขาแล้วถามว่า ตีนเขามีคนกี่คนซ่อนอยู่ที่ไหน ทหารพูดอย่างเย่อหยิ่ง ข้าไม่ใช่คนประเภทรักตัวกลัวตาย ก่อนที่เขาจะพูดจบ หมัดอันทรงพลังก็กระทบที่จมูกของเขา ทหารคนนั้นกรีดร้อง เลือดกำเดาก็ไหลออกมาจากใต้จมูกทั้งสองข้างอย่างรวดเร็ว ฝานจางอี้คงถามต่อไปว่า เจ้าจะบอกข้าไหม มีมีคนละม้าเหลืออยู่เพียงพันคนบนเส้นทางภูเขานี้ พวกเขากำลังรออยู่ที่ตีนเขาเพื่อตอบโต้ ฝานฉางอี้ลากชายคนนั้นกลับมา ทหารที่ถูกจับได้เพียงได้ยินเสียงกรีดร้องจากการทุบตี แต่ไม่มีการสนทนาที่เฉพาะเจาะจง เมื่อเห็นว่าทหารที่ถูกนำกลับมามีเลือดกำเดาไหลทั่วใบหน้า พวกเขาก็รู้สึกกลัวอยู่ครู่หนึ่ง ฝานฉางอี้พาทหารอีกคนไป ถามคำถามเดียวกัน วิธีการนี้เป็นสิ่งที่นางเคยได้ยินมาจากเจ้าหน้าที่หวังมาก่อน กล่าวว่าเมื่อสอบปากคำนักโทษในอำเภอ พวกเขาจะแยกนักโทษกันสอบปากคำเพื่อให้ง่ายต่อการบอกได้ว่าพวกเขาพูดความจริงหรือว่าโกหก นางถามคำถามสามหรือสี่ข้อ หลังจากได้รับคำตอบเดียวกัน นางก็บอกกับทหารทั้งสองว่า ที่ตีนเขายังมีคนเหลืออยู่เพียงพันคนเท่านั้น และพวกเขาทั้งหมดกำลังเฝ้าตีนเขาอยู่ ทหารทั้งสองมองหน้ากันและหนึ่งในนั้นก็พูดว่าแม่นางฝานกรุณารอสักครู่ ให้ข้ากลับไปนำกองกำลังเพิ่มมาก่อน หลังจากทหารกลับไปนำกำลังเสริมมาแล้ว ฝ่ายช้างอี้และทหารที่ต่อสู้ร่วมกันก่อนหน้านี้พร้อมกับทหารม้าประมาณร้อยนาย ที่ได้รับการฝึกฝนโดยเซี่ยเจิง ได้แอบสังเกตกลุ่มกบฏหลายพันคน ที่เฝ้าอยู่ด้านล่างของภูเขา เส้นทางภูเขาสูงชัน และไม่มีทหารม้าคนใดที่ขี่ม้า แต่ในฐานะทหารม้า สมรรถภาพทางกายของพวกเขาจึงแข็งแกร่งกว่าทหารราบ การต่อสู้แบบหนึ่งต่อสองจึงไม่เป็นปัญหา นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมทหารจึงวางใจ ที่ฝานฉางเอี้ยงอยู่ข้างล่างภูเขา เดิมทีพวกเขาต้องการรอให้ทหารนำคนละมาเข้ามาเพิ่มก่อนที่จะลงมือ แต่ม้าตัวหนึ่งถูกควบมาจากในระยะไกล ดูเหมือนว่าหน่วยสอดแนมบนหลังม้าจะพูดอะไรบางอย่างกับผู้นำกบฏตัวน้อย ทันใดนั้นกลุ่มกบฏนับพันที่เฝ้าเชิงเขา ก็หันหลังกลับและติดตามหน่วยสอดแนมไป ฝานฉางอี้ถามว่า ทำไมพวกเขาถึงไปแล้ว ทหารไม่ทราบสาเหตุดังนั้นจึงถามว่า อาจมีบางอย่างเกิดขึ้นที่ภูเขาด้านหน้า ฝานฉางอี้ยังคงเข้าใจหลักการของผู้คนในการต่อสู้นางก็พูดทันที ถ้าอย่างนั้นเราต้องหาทางที่จะหยุดยั้งทหารเหล่านี้ ไม่เช่นนั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่สามารถเอาชนะ พวกเขาบนภูเขาท่าหน้าได้ ทหารยังคงลังเล แต่ฝานชางอี้ได้วิ่งไปที่กระโจมทหารที่กลุ่มกบฏประจำการ อยู่ที่ทางผ่านภูเขานี้ยังมีเป้าหมายที่ชัดเจน ทหารกลัวว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับฝานชางอี้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องติดตามนางไป และทหารที่เหลือก็รีบวิ่งออกไปตามกัน ฝานชางอี้รีบวิ่งเข้าไปในกระโจมของกองทัพกบฏ โดยไม่ได้ทำอะไร นอกจากค้นหากล่องและตู้ต่างๆเพื่อหาเกลือ หลังจากพบสถานที่ที่กลุ่มกบฏเก็บเสบียงอาหารและเกลือไว้แล้วฝานชางอี้ก็หยิบเกลือสองกระสอบแล้ววิ่งออกไป เมื่อเห็นเช่นนี้ทหารคนอื่นๆก็เดินตามหลังนั้นก็ยกอาหารไป ทันทีที่กลุ่มกบฏเดินออกไปได้ไม่ไกล พวกเขาเห็นกองทัพเอียนโจมาจากภูเขาเพื่อขโมยอาหาร พวกเขาก็ถอยกลับอย่างรวดเร็ว เพื่อล้อมฝานฉางอี้และคนอื่นๆ นี่เป็นเพียงกองทหารเล็กๆของพวกกบฏ และไม่ได้เก็บอาหารไว้มากนัก ในบรรดาทหารร้อยกว่าคนที่ตามมายังเก็บอาหารได้ไม่เต็มกระสอบด้วยซ้ำ ทหารต่อสู้เคียงข้างเซี่ยเจิงมานานหลายปี เมื่อกลุ่มกบฏหันกลับมาพวกเขาบอกให้ทุกคนวิ่งหนี จุดไฟเผากระโจมที่ว่างเปล่า ด้วยกลัวว่าฝานฉางอี้จะลำบากในการแบกเกลือสองกระสอบ เขาจึงหยิบอีกกระสอบหนึ่งขึ้นมาแบกเอง ฝานฉางอี้เป็นเหมือนโจรที่ลงมาจากภูเขา มือของนางข้างหนึ่งว่างเปล่า จากนั้นก็คิดว่าฉางถึงและเหยียนจึงไม่มีผ้าห่มให้นอนตอนกลางคืน นางจึงฉีกเสื้อคลุมสองตัวที่แขวนอยู่ในกระโจมแล้ววิ่งออกไป เมื่อเดินผ่านสถานที่ที่พวกกบฏกำลังทำอาหารอยู่ นางเห็นลูกแกะย่างทั้งตัวที่เตรียมเอาไว้สำหรับเลี้ยงกองทัพเหยียนโจตัวปลอมบนภูเขาเป็นพิเศษ มันถูกวางเอาไว้บนกองไฟ นางจึงวางเสื้อคลุมเอาไว้บนกระสอบเกลือ เพื่อหยิบลูกแกะย่างที่ห้อยอยู่ พวกกบฏที่ได้ตามมาเห็นนางถือกระสอบเกลืออยู่ในมือซ้าย โดยมีลูกแกะย่างอยู่ในมือขวา ซ้ำยังวิ่งเร็วมากพวกเขาก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ผู้นำกบฏตัวน้อยบนหลังม้า ชักธนูและกำลังยิงธนูไปที่ฝานฉางอี้ หน่วยสอดนั้นที่ตามมาทันตะโกนว่า ท่านแม่ทัพกองทัพเหยียนโจและกองทัพจี้โจที่เชิงเขากำลังเผายุ่งฉาง ท่านแม่ทัพโปรดอย่าเสียเวลา ผู้นำตัวน้อยตะโกน คนลงจากภูเขาขโมยอาหารของข้า เจ้าไม่เห็นว่าพวกนั้นยังเผาค่ายของข้า เมื่อปล่อยลูกธนูออกไป แต่เนื่องจากระยะไกลเกินไป และทหารก็ตะโกนให้ระวังฝานชางอี้ใช้กระสอบเกลือบนไหล่ของนางเป็นเครื่องกีดขวาง และหยุดลูกธนูได้สำเร็จ ในที่สุดกลุ่มกบฏที่โกรธแค้นก็ตามฝานชางอี้และพรรคพวกของพวกเขาที่กำลังวิ่งหนี โดยบรรทุกอาหารไป ทหารที่ไปตามกำลังเสริมก็กลับมาพร้อมกองทัพเหยียนโจบนภูเขา กองทัพเหยียนโจบนภูเขาใช้ยิงธนู เพื่อบังคับกลุ่มกบฏให้ออกจากระยะ ในท้ายที่สุดกองทัพฉงโจวนับพันได้แต่เฝ้าดูอย่างโกรธเคือง เมื่อฝานชางอี้และคนอื่นๆบรรทุกอาหารและเกลือขึ้นไปบนภูเขา ฝานชางอี้ปีนขึ้นไปครึ่งทางของปูนภูเขา แล้วพบควันหนาทึบที่ลุกไหม้อยู่ในระยะไกล นางอ้าปากค้างและถามว่า พวกกบฏต้องการเผาภูเขาหรือ เมื่อทหารเห็นทิศทางที่ควันลอยขึ้น พวกเขาก็ดีใจมากวางกระสอบเกลือลงบนพื้น และพูดด้วยรอยยิ้มว่า ฝนตกมาหลายวัน พืชพันธุ์บนภูเขาก็เปียกชื้น พวกกบฏไม่สามารถเผาภูเขาได้ เป็นคนของเราเอง ที่เผาเสบียงของพวกมัน ฝานชางอี้พาพวกเขาไปขนเสบียงอย่างไม่ได้ตั้งใจ ทำให้คนละม้าหลายพันคนล่าช้าที่ตีนเขา และช่วยกองกำลังที่กำลังเผาเสบียงอาหารได้อย่างไม่รู้ตัว เขามองฝานชางอี้ด้วยสายตาชื่นชม ครั้งนี้แม่นางฝานทำได้ดีมาก ท้ายที่สุดกระดาษก็ห่อไฟไม่มิด กงซุนหยินได้ส่งกองทหารจำนวนมากไปที่ภูเขาด้านหลัง ซึ่งทำให้เซี่ยเจิงผิดสังเกต เขาก็ถามว่า มีบางอย่างเกิดขึ้นที่ภูเขาด้านหลังหรือ การแสดงออกของกงซุนหยินหยุดนิ่ง และเขาก็กล่าวว่า มีกลุ่มกบฏที่แสร้งทำตัวเป็นคนของเราลักลอบขึ้นไปบนภูเขา แต่พวกเขาทั้งหมดถูกจับกุมแล้ว ข้าส่งคนไปที่นั่นเพื่อเพิ่มการป้องกัน เซี่ยเจิงหลีตา นางยังไม่กลับมาจากการล่าสัตว์หรือ กงซุนหยินรู้ว่าเขาไม่สามารถปิดบังได้อีกต่อไป เขาจึงถอนหายใจพูดตามความจริง แม่นางฝานอยู่ที่ภูเขาด้านหลัง ทันใดนั้นดวงตาของเซี่ยเจิงก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาและเขาก็ตะโกนว่า ไร้สาระ ทำไมเจ้าจึงให้นางไปที่นั่น เจ้าก็รู้ว่าที่นั่นมันอันตราย เขากำลังจะลุกขึ้นยืน แต่กงซุนหยินก็รีบก้าวไปข้างหน้าและทางเขาเอาไว้ ข้าสั่งให้เซี่ยซีและเสี่ยวอูติดตามนางไปแล้ว และข้าก็ส่งทหารห้าร้อยนายไปด้วย อีกไม่นานแม่นางฝาก็กลับมา เซี่ยเจิงดูเคร่งขรึม และกำลังปัดมือจากเขาออก แต่ในขณะนี้ทหารคนหนึ่งก็เข้ามาในกระโจม และไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นของเขาได้ ท่านโห แม่นางฝานกลับมาแล้วขอรับ สีหน้าของเซี่ยเจิงอ่อนลงเล็กน้อย และกงซุนหยินก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก หลังจากนั้นครู่หนึ่งพวกเขาก็เห็นฝานชางอี้เข้ามาในกระโจม พร้อมเสื้อคลุมกำมะหยี่สีแดงในมือข้างหนึ่ง และมืออีกข้างหนึ่งยังถือลูกแกะย่าง ทั้งสองก็ตกอยู่ในความเงียบทันที เสื้อคลุมที่มีตาฉงโจมมาจากที่ใด ฝานชางอี้กลับมาที่ค่าย เสบียงอาหารอื่นๆ ถูกนับโดยแม่ทัพหนุ่มที่ดูแลเสบียงอาหาร นางไปหาเหยียนเจิ้งพร้อมเสื้อคลุมป้องกันความหนาวเย็นและลูกแกะย่าง ทันทีที่นางเข้าไปในกระโจม นางก็พบว่ากงซุนหยินก็อยู่ที่นั่นด้วย นางยังคงประหลาดใจมากและพูดว่า ท่านกงซุนมาที่นี่เพื่อเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บอีกแล้วหรือเจ้าคะ นางได้ยินว่าทหารคนอื่นๆ ในค่ายเรียกชายหนุ่มรูปหล่อและสง่างามผู้นี้ว่ากงซุน นางคิดว่าคงเป็นที่ปรึกษาและเจ้าหน้าที่อื่นๆเช่นเดียวกับผู้อาวุโสเถา นางก็เลยเรียกตาม กงซุนหยินตอบว่าใช่ ฝานชางอี้กล่าวว่า ข้าบังเอิญได้แกะย่างทั้งตัวกลับมา ทำมากินเนื้อแกะด้วยกันเถิด หลังจากพูดอย่างนั้นนั้นก็เดินตรงไปหาเซี่ยเจิง พอความสุขที่นางได้รับจากการเดินทางในวันนี้ ได้บดบังความรู้สึกอายของนางเมื่อคืนนี้ไปแล้ว เมื่อนางกางเสื้อคลุมแล้วคลุมให้เซี่ยเจิง นางก็พูดด้วยรอยยิ้ม ให้เจ้าไว้ห่มป้องกันอากาศหนาวตอนกลางคืน เมื่อไม่เห็นฉางหนิง นางจึงหยิบเสื้อคลุมที่เหลือ แล้วก็ถามอย่างสับสน หนิงเหนียงอยู่ที่ไหน เซี่ยเจิงมองไปที่สัญลักษณ์ชงโจที่ชัดเจนบนเสื้อคลุม แล้วก็ขมวดคิ้ว เขากำลังถามว่านางเอามาจากที่ไหน แต่เนื่องจากคำถามของฝานชางอี้ เขาจึงต้องตอบนางก่อน นางง่วงนอน ข้าเลยให้คนพานางกลับไปพักผ่อน กงซุนหยินมองดูลูกแกะย่างทั้งตัวในมือของฝานชางอี้ พูดอย่างไม่แน่ใจ แม่นางฝานล่าแกะได้ แล้วย่างมันเลยหรือ ฝานชางอี้เบิกตาโตอย่างซื่อสัตย์และพูดว่า ข้าขวามันมาจากกลุ่มกบฏที่ตีนเขา กงซุนหยินเกือบสำลักน้ำลายตนเอง ในขณะที่ใบหน้าของเซี่ยเจิงเปลี่ยนไปอย่างน่าเกลียด เขาจ้องมองไปที่ฝานชางอี้ พูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดี เจ้าลงเขาไปแล้วหรือ ฝานชางอี้พยักหน้า ใช่ เซี่ยเจิงตะโกน ไร้สาระ ด้านล่างของภูเขามีแต่อันตราย ฝานชางอี้รู้ดีว่าเซี่ยเจิงกังวลว่านางจะตกอยู่ในอันตราย ดังนั้นนางจึงไม่โกรธ เมื่อได้ยินเสียงที่ไร้ความปราณีของเขา นางแค่พูดว่า ข้าแค่อยากรู้ว่าข้าสามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้าง พวกกบฏรวมตัวกันที่หน้าภูเขา ด้านหลังภูเขาคงมีคนไม่กี่คน แม้บนภูเขาของเราจะมีอาหารไม่ขาดแคลน แต่เราขาดแคลนเกลือ ข้าจึงลงไปเพื่อนำเกลือกลับมา เซียเจิงขมวดคิ้วเมื่อรู้ว่าฝานฉางอี้ได้ลงจากภูเขาและได้สู้กับกลุ่มกบฏ ซึ่งทำให้หัวใจของเขาตื่นตระหนก แม้ว่านางจะยืนอยู่ตรงหน้าเขา แต่เขาก็ยังรู้สึกหวาดกลัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ น้ำเสียงของเขาก็รุนแรงมากยิ่งขึ้น ภูเขาด้านหลังสูงชัน ซึ่งไม่เอื้ออำนวยต่อการเดินทัพ พวกกบฏจะไม่เลิกโจมตีจากภูเขาด้านหลัง เหมือนแต่จำเป็นต้องทำ วันนี้กองทัพต้องการเผาเสบียงของฝ่ายกบฏ การรีบลงจากภูเขาเพื่อขโมยอาหาร เป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่น จะส่งผลต่อการเดินทางโดยรวม เจ้าไม่ได้อยู่ในกองทัพ และไม่รู้ถึงกฎระเบียบทางการทหาร หากเจ้าก่อเรื่องจนเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ ไม่รู้ว่าต้องสูญเสียทหารไปกี่นาย จากนี้ไปห้ามประมาทเลินเล่อเช่นนี้อีก เมื่อฝานฉางอี้ได้ยินคำพูดที่รุนแรงเหล่านี้ รอยยิ้มบนใบหน้าของนางก็ค่อยๆหายไป หลังจากจ้องมองไปที่เซี่ยเจิงอยู่พักหนึ่ง นางก็วางเนื้อแกะย่างทั้งตัวลงไป แล้วก็จากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ กงซุนหยินมองไปที่ม่านที่ปิดอยู่ แล้วมองย้อนกลับไปที่เซี่ยเจิงแล้วพูดว่า นางกลับมาอย่างปลอดภัยก็ดีแล้ว เจ้ากำลังพยายามพูดอะไร เจ้าคิดว่านางเป็นทหารภายใต้คำสั่งของเจ้างั้นหรือ เซี่ยเจิงหลับตาลงแล้วพูดว่า สนามรบไม่ใช่การละเล่นของเด็ก กงซุนหยินถอนหายใจ โดยรู้ว่าในใจเขาห่วงใยจนก่อให้เกิดความกังวล เซี่ยเจิงในอีกด้านหนึ่งก็สั่งเสียงเข้ม เรียกเซี่ยสีและเซี่ยอูมา เซี่ยสีและเซี่ยอูเป็นทหารองครักษ์ส่วนตัวสองคนที่กงซุนหยินส่งไปเพื่อปกป้องฝานฉางอี้ พวกเขาทั้งคู่ฝึกฝนร่วมกันกับเซี่ยเจิงในสนามรบมาหลายปี ภายในชั่วขณะหนึ่งเซี่ยซีและเซี่ยอูยังคงส่งมอบอาหารที่ปล้นมาให้กับกองทัพก็วิ่งไป ใบหน้าของพวกเขายังคงมีความสุขอยู่บ้าง แต่เมื่อพวกเขาเห็นใบหน้าของเซี่ยเจิงที่กลายเป็นสีคล้ำราวกับน้ำค้างแข็ง พวกเขาก็ตระหนักว่าปัญหาคืออะไร พวกเขาจึงสงบสีหน้าลงอย่างรวดเร็ว จากนั้นคุกเข่าแล้วก้มศีรษะพูดว่า เป็นความผิดของข้าน้อย เมื่อเซียเจิงนึกถึงแผนหลังของฝานชางอี้ที่จากไปด้วยความโกรธ หัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความอึดอัด นอกจากนี้บาดแผลของเขายังเจ็บปวดทุกครั้งที่เขาขยับ ซึ่งทำให้เขารู้สึกแย่ลงไปอีก เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น ขนตาสีดำยาวของเขาก็ดูดุร้ายเช่นกัน และเขาก็ตะโกนด้วยความโกรธ รู้ว่ามีความผิดหรือ พวกเจ้ารู้ว่านางทำผิด แต่ก็ยังติดตามนางไป ข้าสั่งให้เจ้าปกป้องนาง พวกเจ้าก็ไปปกป้องนางที่ทางกบฏหรือ พวกเจ้ายังคงเห็นกฎเกณฑ์ทางทหารอยู่ในสายตาหรือไม่ เสี่ยอูเป็นทหารองครักษ์ที่อยู่กับฝานฉางอี้และต่อสู้เคียงข้างกันที่ภูเขาด้านหลัง เขาขยับริมฝีปากแล้วพูดว่า ท่านโหโปรดใจเย็นข้าน้อยตามฮูหยินฝานไปที่ภูเขาด้านหลังจริงๆ แต่เดิมทีอยากให้ฮูหยินฝานอยู่แค่บนภูเขา แต่เกรงว่าจะโน้มน้าวฮูหยินไม่ได้ จึงได้ให้เซี่ยซีไปรายงาน เรื่องนี้ให้ท่านกงสุลทราบ ขณะนั้นบังเอิญมีกบฏกลุ่มหนึ่งปลอมตัวเป็นทหารของเราแอบขึ้นไปบนภูเขา ข้าน้อยต้องการปกป้องฮูหยินด้วยการกันนางออกไป แต่ฮูหยินเป็นคนกล้าหาญมาก นางสังหารศัตรูและจับกลุ่มกบฏทั้งหมดที่ขึ้นไปบนภูเขา หลังจากนั้นฮูหยินได้สอบปากคำทหารกบฏจำนวนหนึ่ง และทราบถึงความแข็งแกร่งของกองทัพกบฏที่อยู่ด้านล่างภูเขา ข้าคิดที่จะตอบโต้อย่างรุนแรงทำให้พวกเขาไม่ทันระวัง และล้างแค้นให้กับการเสียชีวิตอันน่าสลดใจของพี่น้องบนภูเขา อย่างไรก็ตาม ก่อนที่กำลังเสริมของเซี่ยเจิงจะกลับมาถึง กลุ่มกบฏที่ด้านล่างของภูเขาก็มีแนวโน้มที่จะล่าถอย ฮูหยินกังวลว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นที่ภูเขาด้านหน้า ดังนั้นเพื่อที่จะหยุดยั้งกลุ่มกบฏทางด้านหลังภูเขา นางจึงได้ไปปล้นค่ายกบฏอย่างบุ่มพำขอรับ เขาหยุดและพูดต่อว่า ฮูหยินพาเราไปปล้นเกลือหยาบห้ากระสอบ กับข้าวหกสิบสองกระสอบ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ข้าน้อยละเลยหน้าที่ของตนเองไปและเต็มใจที่จะรับโทษ แต่ข้าน้อยขอร้องท่านโห อย่าตำหนิฮูหยินเลยขอรับ เซียเจิงได้ยินรายละเอียดของเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็พูดอะไรไม่ออกอยู่พักหนึ่ง ขนตาสีดำยาวของเขาตกอยู่บนเปลือกตา ปกปิดอารมณ์ทั้งหมดในดวงตาของเขา เมื่อเห็นสิ่งนี้กงซุนหยินจึงพูดว่า แม่นางฝานลงมือตามสถานการณ์ และนางก็ไม่ได้ประมาท ข้อดีของการลงจากภูเขามีมากกว่าความผิด ตอนนั้นท่านโหยังคงสับสน ตอนนี้ได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้ว อย่าปล่อยให้แม่นางฝานต้องคับข้องใจอีกเลย เซียเจิงหลับตาลงครึ่งหนึ่ง แล้วก็พูดว่าออกไป เห็นได้ชัดว่าคำพูดนี้กล่าวกับทหารทั้งสอง หลังจากที่ทหารทั้งสองถอยออกไปแล้ว กงซุนหยินก็มองดูเซียเจิงและพูดว่า แม้ว่าซุยหยวนชิงจะได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มกบฏ แต่การใช้เขาเป็นเหยื่อล่อทำให้กำลังเสริมของเหยียนโจและจี้โจสามารถเผาเสบียงอาหารได้สำเร็จ หากมีเสบียงอาหาร พวกกบฏไม่สามารถมีชีวิตรอดได้นาน แม่นางฝานสามารถช่วยทำให้แผนการนี้สำเร็จได้โดยไม่ได้ตั้งใจ คนถูกเจ้าต่อว่าไปแล้ว ดังนั้นเจ้าคิดว่าจะปลอบใจนางอย่างไร เซียเจิงเม้มริมฝีปาก แล้วก็ไม่พูดอะไร เห็นได้ชัดว่ามีความเกลียดชังตนเองอยู่ในหว่างคิ้วของเขา จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ